ถ้าไม่อยากเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะคะกับการที่เราจ่ายเงินให้ใครทำงานสักคนหนึ่งนะคะคุณต้องทำตามสามข้อนี้นะคะพอดีว่าปิ้วไปเจอที่มีคนโพสต์มาโดนโกง หลักๆที่ดูมานะคะก็เป็นการเขาเรียกว่ารับงานราคาเรทค่อนข้างต่ำแล้วก็มีเงื่อนไขในการให้มัดจำก่อนที่จะเริ่มงานก็ค่อนข้างต่ำนะคะเพื่อนๆต้องระวังข้อนี้ให้มากๆเลย เดี๋ยวมาดูว่าสามข้อที่พี่จะบอกมีอะไรบ้างนะคะรับรองว่าสามารถช่วยเพื่อนๆได้ระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบจ้างงานผ่านทางออนไลน์นะคะเพื่อนๆต้องเช็คสามข้อนี้นะคะข้อแรกเราต้องตรวจสอบโปรไฟล์ของคนคนนั้นนะคะที่เราจะจ้างงาน อันดับที่สองเราลองแอดไลน์ไปดูว่ามีตัวตนจริงไหมสำหรับสองข้อนี้นะคะที่สำคัญเราสามารถเช็คดูได้เลยนะคะว่าในชีวิตประจำวันจริงๆเขาทำอะไรเขามีตัวตนจริงไหมพอเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะอันดับที่สามก็กดโทรไปสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้องานที่เราจะจ้างนะคะเพื่อนๆทำแค่สามข้อนี้นะคะรับรองเลยว่าเพื่อนๆจะไม่ต้องถูกโกงที่สำคัญนะคะไม่เสียเวลาแล้วก็ไม่เสียเงินไปแบบฟรีๆนะคะ